สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทิจะมีรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะคะ คันหนึ่งมารีวิวค่ะ ตัวนี้จะเป็น ฟอร์ด สี่ประตู XLT Gear Auto นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามช่องของน้องกะทินะคะ รบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe ช่องของน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีให้ด้วยนะคะ เราจะมีรถ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฟอร์ดเรนเจอร์ หรือว่า ฟอร์ด Everest นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแคปหรือว่ารถสี่ประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าคันนี้น้องกะทิแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านดีบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ชุดกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดกระจังหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบ Spider นะคะ สังเกตได้กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงใหญ่นะคะ สัญลักษณ์เนี่ย เอฟ โอ อาร์ ดี จะเป็น สาม ดี นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำสีคู่รับกับตัวสีรถของเราเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นสีเทาดำนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีเหลืองนะคะ สีเหลืองๆส้มๆตัวนี้สามดวงนะคะ เพิ่มความสว่างแล้วก็ความสวยงามนะคะ ในเวลาขับขี่ยามค่ำคืนนะคะมาพร้อมกับชุดกันชนด้านล่างนะคะ ซึ่งทำสีดำด้าน อ่า ดำด้านประกบคู่กับสีบรอนซ์เงินด้านล่างนะคะ ซึ่งจะรับกันแล้วก็ดูสวยงามนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ติดอยู่ในที่เดิม สามารถใช้งานได้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ตัว ไฟ ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมากับชุด หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ตัวนี้นะคะแล้วก็ไฟค่ะ ตัวครอบไฟด้านหน้าเนี่ยน้องกะทิติดครอบไฟตัวสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะไม่มีแรนเจอร์สีแดงนะ จะเป็นทำสีดำด้านให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเลือกทรงที่เป็นดำด้านนะคะ ด้านบนค่ะ เป็นการทำสกู๊ปแบบทรงเตี้ยนะคะ ทำสีทูโทนนะคะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบดำด้านนะคะ ทำให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงเตี้ยหรือว่าทรงสูง หรือว่าจะเป็นสกู๊ปแรดนะคะ เรามาชมด้านข้างตัวนี้เนี่ยเราจะมีการทำ ติดตั้งซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับหมุดเงินนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการเจาะรถจริงๆของลูกค้านะคะ จะเป็นการยิงกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนปิดทับพร้อมน้ำยาประสานนะคะ ตัวนี้มั่นใจได้ค่ะว่าจะไม่หลุดแน่นอนนะคะ ตัวล้อเดิมของเรานะคะของตัว XLT ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิเปลี่ยนล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าเป็นขนาดขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กของ Extreme แบบ หก ก้านนะคะ จะเป็นสีเงินคู่กับสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับประกบกับยางตัว Maxxis เจ็ดร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นตัวยาง all terrain ที่วิ่งได้ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดถนนสภาพขรุขระแล้วก็ทางเรียบได้หมดเลยนะคะ ซีรีส์ของยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าวิ่งในทุกสภาพถนนนะคะ ตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือกระจกมองข้างเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงานะคะ สวยงามมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ มีติดตั้งให้นะคะ ตัวครอบแก้มด้านนี้เราก็ติดตั้งให้ทั้งหมดนะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นกันสาดข้างนะคะ ตัวนี้กันสาดข้างเนี่ยจะเป็นของศูนย์นะคะ โชว์รูมฟอร์ดของเราเลยนะคะ ราวหลังคาค่ะ มีการทำราวหลังคาให้เป็นทำสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ค่ะ ว่าอยากจะทำเป็นสีดำด้านหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ เบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็เบ้ามือตัวนี้เนี่ยน้องกะทิก็คือใส่เป็นดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ป้องกันรอยเล็บข่วนนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มาถึงด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เนี่ยชิ้นงานเอกพระเอกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโรบาร์เหล็กนะคะยี่ห้อ Outlander นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหล็กจะขนาดหนาประมาณ สอง มิลนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็สามารถผูก ของได้นะคะ แล้วก็ผูกเหล็กได้นะคะ เรามีห่วง ทั้งสองด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของ Outlander ก็จะเป็นสีแดงตามนี้เลยนะคะ มาถึงในโซนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการติดครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำสีดำด้านให้ทั้งหมดนะคะ จะไม่มีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงนะ จะเป็นสีดำด้าน คุณลูกค้าสามารถ remark มาได้นะคะ ว่าต้องการสีแดงหรือว่าสีดำเนาะ แล้วก็เราจะติด liner นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น liner ของทางโชว์รูมนะคะ จาก ฟอร์ดเลยนะคะ ฟอร์ดแท้นะคะ เราติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยกระบะของเราสามารถบรรทุกได้เยอะนะคะ น้ำหนักรับได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ มาถึงฝาเปิดท้ายกระบะนะคะ ติดตั้งให้ค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าท่านนี้ชอบสไตล์แบบดำด้านทั้งคันนะคะ ดูสปอร์ต ดูดุเข้มนะคะ มาถึงตัวอีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเป็นกันชนด้านท้ายเหล็กนะคะ ยี่ห้อของ Outlander นะคะ ตัว XLT ของเราตัวนี้เนี่ยเราจะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ ด้านท้ายทั้ง สี่ จุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหล็กก็สามารถที่จะ สามารถที่จะบรรทุกของรับน้ำหนักเวลาเหยียบขึ้นลงได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถติดตั้งตัวห่วงห่วงหูลากจูงได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าไม่ชอบเนาะก็เลยไม่ได้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตัวเล็กๆนะคะสำหรับ เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนให้กับคุณลูกค้านะคะ ภายในของเรานะคะตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยเบาะของเราเนี่ยค่ะจะเป็นเบาะหนังแบบมาจากทางโรงงานนะคะ ซึ่ง ตะเข็บได้เนี่ยจะเป็นสีเทาๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีมากนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้แบบหก สปีดนะคะ หน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอแบบขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Android ได้เลยนะคะ พวงมาลัยของเราอะค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัย มี Cruise Control นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เลยจากพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันที่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามน้องกะทิฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วท่านไหนที่อยากจะสอบถามน้องกะทิเข้ามานะคะ น้องกะทิเนี่ยจะฝากเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หน้าเพจ Facebook ไว้ให้ในช่องนะคะ ช่องของน้องกะทิ YouTube น้องกะทิฟอร์ดปทุมนะคะ แล้วก็เพจ Facebook เนี่ยก็น้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยน้องกะทิจะมีคลิป รีวิวรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันใหม่ๆมาให้กับคุณลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องกะทิขออนุญาตก็คือไปส่งลูกค้าคันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ